สู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วว่าเราจะกลับมาติดตามเกี่ยวกับข่าวคราวของคนคนนี้
ค่ะ
บีมกวี
ใช่ เรียกว่าเป็นที่กรี๊ดมากสมัยตอนต้อยยังเป็นวัยรุ่นสำหรับวงนี้เลย D2B
ครับ
ที่มีแดนกับบิ๊กนะคะใช
ใช่ ค่รับ แต่ปัจจุบันนี้บิ๊กก็ได้
ใช
เสียชีวิตไป่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังคงอยู่ในใจของแฟนๆเสมอนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงบีมกวีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังงานเข้าเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าเขามีข่าวว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะ และที่สำคัญมีข่าวว่าเขากำลังจะเข้าพิธีวิวาห์
ค่ะ อือหือจริงเหรอคะ
กับผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นนะครับ เธอจะหน้าตาเป็นยังไง คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมสกู๊ปอย่างดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะฮะ ไปเจาะลึกพร้อมๆกันครับ
มีผลงานให้แฟนๆ หายคิดถึงอยู่เรื่อยๆ สำหรับหนุ่มหล่อขวัญใจวัยรุ่น อย่างบีมกวี ที่เมื่อ 10 กว่าปีก่อนนั้น เรียกว่าเป็นหนึ่งในสมาชิก D2B สุดยอดบอยแบนด์ของไทยในสมัยนั้น โดยมีสมาชิกอีก 2 คน ได้แก่แดนวรเวทและวิกอภิเชษฐ์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเมื่อทั้ง 3 ออกผลงานอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานแสดง พรีเซนเตอร์ ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆ ทั้งนั้น จนเมื่อมีเหตุการณ์เศร้าที่บิ๊กประสบอุบัติเหตุ จนเสียชีวิตในเวลาต่อมานั้น ก็ทำให้แดนและบีมประกาศยุบวง D2B ลง แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำงานในวงการบันเทิง และมีผลงานมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ตามความถนัดของแต่ละคน ซึ่งบีมนั้นจะมีผลงานพิธีกรบ้าง แต่งเพลงบ้าง อย่างเพลง ฉันจะจับมือเธอเอาไว้ ที่บีมแต่งให้เพื่อเป็นกำลังใจให้บิ๊กเพื่อนร่วมวง แต่ด้วยความถนัดทางการแสดง ก็เลยมีผลงานการแสดงเป็นส่วนมาก ทั้งหนังเรื่อง Sex Phone ที่ประกบคู่กับพิธีกรดารา และนางแบบสาวสุดฮอตพอลล่าเทเลอร์ ซึ่งเรื่องนั้นหนุ่มบีมก็ร้องเพลงประกอบเองด้วยทำให้เกิดกระแสหนังเด่นเพลงฮิต ติดชาร์ตกันทุกคลื่นวิทยุทั่วไทย และก็ยังมีหนังดังเรื่องอื่นตามมาอีกมากมาย ไม่เพียงเท่านั้น ละครที่หนุ่มบีมเล่นก็ฮิตติดลมกันทั่วประเทศ โดยเฉพาะบทร้อยตำรวจตรีธรรมสัตยาภักดิ์จากละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ที่รับบทเป็นพี่ชายพระเอกซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุ จนทำให้สาวๆหลงรักกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง เรียกได้ว่าความแรงของหนุ่มบีมนั้น สูสีบูบี้กันมากับหนุ่มเจมส์จิเลยก็ว่าได้ และหนุ่มบีมยังตอกย้ำความแรงของตัวเอง ด้วยการแสดงซีรีส์สืบสวนช่วงดึกของช่อง 3 จุดนัดพบในบทพระเอก เพราะผีความจำเสื่อมที่ทำออกมาแล้วถึง 3 ซีซั่นด้วยกัน จนทำให้แฟนๆ แอบกระซิบถามกันเป็นระยะระยะว่า หนุ่มบีมลืมเรื่องร้องเพลงไปหรือยัง หรือว่าจะมีผลงานกำกับหรือ produce เองบ้างไหม และจะรวมตัวกับหนุ่มแดนอีกครั้ง เพื่อขึ้นคอนเสิร์ตอีกเมื่อไหร่
ก็มีคุยกันนะเรื่องคอนเสิร์ตแต่ว่าก็ยังไม่รายละเอียดยัง ไม่ฟันธงก็เดือนสองเดือนนี้ไม่รู้ถ้าเผื่อมีข่าวอะไรก็เดี๋ยวอาจจะมีการแถลงข่าวอะไรแต่ว่าถ้าเผื่อการเป็นผู้จัดเป็น คนที่แบบว่าเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยมันต้องดูภาพรวมทั้งหมดมันต้องใช้ความรับผิดชอบเยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีความรับผิดชอบนะ จะแก้ตัวว่ามันหมายความว่าผมยังไม่อยากจะมีความรับผิดชอบตรงนั้นมากกว่า
ด้วยความที่เป็นคนฮอตเหล่าบรรดาแฟนคลับคนรักบีมก็ต้องสนใจเรื่องราวชีวิตส่วนตัวกันเป็นธรรมดานับตั้งแต่ที่หนุ่มบีมเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวออยแฟนสาวนอกวงการมายาวนานถึง10 ปีแล้วแฟนๆก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่หนุ่มบีมจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีเพราะเห็นว่าเรือนหอนั้นใกล้จะเสร็จแล้ว
มันต้องดูความพร้อมหลายอย่างเรื่องบ้านเรื่อง อย่างถ้าสมมติปีหน้านี่น้องเขาแต่งงานขึ้นมาเขาก็ไม่ยอมแต่งกับผมนะ <laughs> เพราะเขาบอกว่าไม่ได้แต่งทับกันไม่ได้สองคนจะแต่งออก พร้อมกันไม่ได้อนาคตยังไม่รู้เป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยคือก็มีคนนี้ มีคุณออยอยู่
หนุ่มบีมตอบแบบนี้เนี่ยเรียกว่ามีลุ้นกันทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าเรามาลุ้นกันว่าจะได้ยินข่าวไหนก่อนกันแต่ แววๆว่าเราอาจจะได้ดูคอนเสิร์ต D2B เร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะมีข่าวไหนก่อน True Insider ก็จะเอามาเจาะลึกให้คุณผู้ชมก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ
เรียกว่ามีลุ้นทั้งสองงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรือว่างานคอนเสิร์ต
จริงๆแล้วจะว่าไปนะฮะถ้าเกิดนึกถึง D2B เนี่ยจะต้องนึกถึง F4 ด้วยป่ะ
ใช่ก็มาใกล้ๆกัน
ใช่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแบบคู่กันเลยแล้วก็จำได้ว่ามันมีหนังสือเป็นเหมือนสมุดรวมเล่ม
ค่ะ
ของ D2B ออกมาวางขายแล้วก็เป็นรวมเล่มของ F4 ออกมาวางขายคู่กัน แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งจะทราบว่าสมาชิกคนหนึ่งของ
อืม
F4 ก็กำลังจะแต่งงานเหมือนกันแต่เอ๊ะชื่ออะไรนะ นึกไม่ออกมาวันนี้ก็เป็นข่าวบีมนะฮะทำอะไรพร้อมๆกันหมดเลยดังก็ดังพร้อมกันแต่งงานก็ดังพร้อมกันอีก
ค่ะ พร้อมกันอีก
ก็ประหลาดดีนะแต่ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการมาถึงของคอนเสิร์ต
<chuckles>
D2B Reunion
อืม
หรือว่าเป็นเรื่องข่าวดีของหนุ่มบีมเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยกันละกันนะฮะ
อืม
ถ้ามีงานแต่งงานขึ้นมาจริงๆแล้วทางรายการของเราจะพยายามไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆเช่นเคยนะครับ
ค่ะ